เรื่องราวของซีดีกันธีและนาราเทพนุภา กลายเป็นประเด็นร้อนแรงในโซเชียล หลังฝ่ายหญิงออกมาพูดว่า เราไม่ได้เรียกว่าคบกัน คำพูดเพียงไม่กี่ประโยคทำให้ชาวเน็ตเดือด ดราม่าถาโถมไปที่ฝ่ายชายแบบไม่ยั้ง จนซีดีต้องออกมาแท็กถามตรงๆ ถ้าไม่ได้คบ แล้วทั้งหมดนี่คืออะไร ความรักเกือบ ห้า ปี ไม่มีมือที่สาม ไม่มีการนอกใจ แต่จบลงเพราะมุมมองความรักที่เปลี่ยนไป วันนี้เราจะพาคุณไปฟัง เรื่องจริงทุกมุม คำพูดทุกด้าน และความรู้สึกที่ไม่เคยถูกเล่าให้ชัดขนาดนี้มาก่อน ถ้าคุณอยากรู้ว่า ใครพูดอะไร ใครเข้าใจผิด และความจริงคืออะไร ดูคลิปนี้ให้จบห้ามพลาดเด็ดขาดความรัก ไม่ใช่แค่คำว่า แฟน แต่คือการเดินทางร่วมกัน ซีดีกันทีเคยเปรียบความรักเหมือนรถยนต์ ต้องคอยเช็ค คอยดูแล คอยปรับ เพื่อพาเราไปให้ไกลที่สุด แต่ถ้าวันหนึ่ง การปรับตัวนั้น กลับทำให้คนสองคนไม่มีความสุข คำถามคือ เราควรไปต่อ หรือควรจบด้วยความทรงจำที่ดี ความสัมพันธ์ของซีดีและนารา เดินทางมานานเกือบ ห้า ปี ผ่านทั้งสุขทั้งทุกข์ แต่สุดท้ายต้องหยุดลง ไม่ใช่เพราะมือที่สาม ไม่ใช่เพราะหมดรัก แต่เพราะเมื่อโตขึ้นมุมมองความรักไม่เหมือนเดิม ดราม่าที่เกิดขึ้นในโซเชียล อาจทำให้หลายคนเข้าใจผิด วันนี้เราจะเรียบเรียงทุกอย่างให้ชัด แบบไม่เข้าข้างใคร ไม่ทำร้ายใคร ถ้าคุณอยากเข้าใจความรักในมุมที่ลึกกว่าข่าว คลิปนี้คือคำตอบเรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นขึ้น จากคำพูดเพียงไม่กี่ประโยค แต่กลับสร้างแรงสั่นสะเทือนไปทั้งโซเชียล เมื่อนาราเทพนุภาออกมาเปิดใจว่า ความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับซีดีกันทีปิติทัน ได้ยุติลงแล้วประมาณสองเดือน แต่สิ่งที่ทำให้หลายคนตกใจ ไม่ใช่แค่คำว่า เลิก แต่คือประโยคที่นาราพูดว่า ไม่ได้เรียกว่าคบกันจะบอกว่าเลิกก็คงไม่ใช่ ประโยคนี้ทำให้ชาวเน็ตจำนวนมาก เริ่มตั้งคำถามทันทีว่า แล้วที่ผ่านมาซีดีกับนาราเป็นอะไรกันแน่ บางคนเข้าใจว่า ฝ่ายชายอาจไม่ชัดเจน ไม่ให้สถานะ หรือทำให้ฝ่ายหญิงเสียใจ กระแสดราม่าจึงเริ่มต้นขึ้น คอมเมนต์ถาโถม ต่อว่าฝ่ายชายอย่างรุนแรง โดยที่หลายคนยังไม่รู้ ความจริงอีกมุมหนึ่งเลยด้วยซ้ำ ซีดีไม่ทนออกมาเคลียร์ใจแบบตรงไปตรงมา หลังจากกระแสโจมตีรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ซีดีกันทีจึงตัดสินใจออกมาโพสต์คลิปชี้แจงด้วยตัวเอง เขาได้นำคลิปเก่า ที่เคยพูดชัดเจนว่า นาราคือแฟนของเขา มาโพสต์อีกครั้ง พร้อมแท็กหานาราโดยตรง พร้อมข้อความที่ถามตรงๆว่า มันยังไงที่บอกว่าไม่ได้คบมาตอบสิ คำถามนี้ไม่ใช่เพื่อโจมตี แต่เพื่อความชัดเจน และเพื่อปกป้องความจริงของความสัมพันธ์ที่ผ่านมา ความหมายที่หลายคนเข้าใจผิด ซีดีอธิบายว่าคำว่า ไม่ได้คบกัน ที่นาราพูดนั้นไม่ได้หมายความว่า ทั้งสองไม่เคยมีความสัมพันธ์ แต่หมายถึงไม่เคยออกมาประกาศต่อหน้าทุกคนอย่างเป็นทางการ เขาย้ำชัดว่า ไม่ใช่ว่าเราไม่เคยคบกัน เราให้เขาทุกสถานะ ทุกคนก็เห็นมาตลอด ที่ผ่านมา ทั้งคู่ใช้ชีวิตร่วมกัน ดูแลกัน ผ่านช่วงเวลาสุขและทุกข์มาด้วยกัน จนใครๆก็รับรู้ได้ว่า นี่คือความสัมพันธ์ที่จริงจัง ดราม่าที่ไม่ได้ตั้งใจให้เกิด ซีดียังบอกอีกว่า เขาไม่ได้โกรธนารา และเข้าใจว่าคำพูดบางอย่าง อาจทำให้คนภายนอกเข้าใจผิดไปบ้าง เขาออกมาอธิบาย ไม่ใช่เพื่อหาคนผิดหรือคนถูก แต่เพียงต้องการความชัดเจนกับสังคม เพราะในช่วงเวลานั้น เขาโดนต่อว่า โดนด่า อย่างหนัก จากคนที่ยังไม่รู้ข้อเท็จจริงทั้งหมด การยุติความสัมพันธ์ที่ไม่มีมือที่สาม ทั้งซีดีและนารา ยืนยันตรงกันว่า การเลิกราครั้งนี้ ไม่มีมือที่สาม ไม่มีการนอกใจ ไม่มีการทรยศความรัก เป็นการจบกัน ด้วยความเข้าใจ และความเคารพซึ่งกันแอละกัน ซีดีกล่าวว่า เขายังรักและยังหวังดีกับนาราเสมอ แม้ความสัมพันธ์ในฐานะแฟน จะจบลงแล้วก็ตาม ความรักเกือบ ห้า ปีที่ไม่สูญเปล่า ตลอดเกือบ ห้า ปี ทั้งคู่ผ่านเรื่องราวมากมาย มีทั้งความสุข ความทุกข์ และความทรงจำดีๆร่วมกัน ซีดีเปรียบความรัก เหมือนการดูแลรถยนต์ ต้องคอยเช็ค คอยปรับ คอยดูแล เพื่อให้เดินทางไปได้อย่างปลอดภัย แต่เมื่อวันหนึ่ง การปรับตัวกลับทำให้คนสองคน ไม่มีความสุขเท่าเดิม และเมื่อเติบโตขึ้น มุมมองความรักก็เริ่มเปลี่ยนไป จุดเริ่มต้นขององค์การตัดสินใจครั้งสำคัญ นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้ทั้งสองคน ตัดสินใจยุติความสัมพันธ์ และเลือกเก็บเฉพาะความทรงจำที่ดีเอาไว้ ไม่โทษกัน ไม่ทำร้ายกัน และไม่อยากให้เรื่องนี้ ถูกนำไปใช้เพื่อโจมตีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหลังจากทั้งสองฝ่าย ออกมาพูดเพื่อความชัดเจน กระแสดราม่าเริ่มเบาลง แต่คำถามสำคัญที่หลายคนยังสงสัยคือ ถ้ายังรักกัน แล้วทำไมต้องเลิก คำตอบของเรื่องนี้ ไม่ได้อยู่ที่คำว่า หมดรัก แต่อยู่ที่คำว่า เติบโตไม่พร้อมกัน ซีดีกับมุมมองความรักในวันที่โตขึ้น ซีดีอธิบายความรัก ด้วยมุมมองที่ผู้ใหญ่ขึ้นมาก เขาบอกว่า ความรักไม่ใช่แค่ความรู้สึกดีในวันนี้ แต่คือการเดินทางระยะยาว กับคนคนหนึ่งไปทั้งชีวิต เขาเปรียบความรักเหมือนรถยนต์ ที่ต้องคอยเช็คตลอดเวลา เช็คความปลอดภัย เช็คสภาพ เช็คว่ารถคันนี้ยังพาเราไปต่อได้ไหม และที่สำคัญที่สุด คนที่นั่งอยู่ข้างๆเรา ยังมีความสุขกับการเดินทางหรือเปล่า เมื่อการปรับตัวเริ่มทำให้เหนื่อย ซีดียอมรับว่า เขาพยายามปรับตัว พยายามดูแลความสัมพันธ์ พยายามประคองความรักมาโดยตลอด แต่บางครั้ง การปรับเพื่อใครอีกคนมากเกินไป อาจทำให้เราหลงลืมความรู้สึกของตัวเอง และถ้าวันหนึ่ง การพยายามนั้นกลับทำให้ทั้งสองฝ่าย ไม่มีความสุข การฝืนไปต่อ อาจไม่ใช่คำตอบที่ดีที่สุด นารากับการเคารพการตัดสินใจ ในมุมของนารา เธอเลือกพูดอย่างระมัดระวัง และย้ำเสมอว่า เธอเคารพการตัดสินใจของซีดี เธอไม่ได้ออกมาโจมตี ไม่ได้พูดให้ใครดูแย่ แต่คำพูดบางประโยคกลับถูกตีความ จนเกิดความเข้าใจผิดในโซเชียล ซึ่งนาราเองก็ออกมาขอบคุณทุกกำลังใจ และขอร้องว่า อย่าเอาเรื่องนี้ไปทำร้ายใครอีก ความรักที่ไม่จำเป็นต้องจบด้วยความเกลียด สิ่งหนึ่งที่เห็นชัดมาก จากเรื่องราวของทั้งคู่คือ การเลิกกัน ไม่จำเป็นต้องมีผู้ร้าย ไม่มีมือที่สาม ไม่มีการนอกใจ ไม่มีการทรยศ มีแค่คนสองคน ที่รักกันจริง แต่เมื่อถึงจุดหนึ่ง ต้องยอมรับว่า ความรักในรูปแบบเดิม อาจไม่ตอบโจทย์ชีวิตอีกต่อไป เกือบ ห้า ปีที่มีความหมาย ซีดียืนยันว่า ตลอดเกือบ ห้า ปีที่ผ่านมา ไม่ใช่เวลาที่สูญเปล่า ทุกความทรงจำ ทุกประสบการณ์ ทุกความรู้สึกดีๆ ยังคงมีค่าเสมอ เขายังพูดด้วยความจริงใจว่า ยังรักและยังหวังดีกับนารา แม้จะไม่ได้อยู่ในสถานะแฟนแล้วก็ตาม ดราม่าโซเชียลกับความจริงของชีวิตคู่ เรื่องนี้สะท้อนให้เห็นว่าโซเชียลมีเดียอาจตัดสินใครบางคน จากประโยคสั้นๆ โดยไม่รู้เรื่องราวทั้งหมด แต่ความรักจริงๆ ซับซ้อนกว่านั้นมาก มันไม่ใช่แค่ ใครพูดถูก ใครพูดผิด แต่มันคือ ความรู้สึกของคนสองคน ที่ต้องใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันจริงๆ บทเรียนความรักจากซีดีนารา เรื่องราวนี้สอนให้หลายคนเข้าใจว่า ความรักต้องมีการสื่อสาร สถานะที่ชัดเจนสำคัญ การเติบโตไปคนละทาง ไม่ใช่ความล้มเหลว และการจบกันด้วยดี คือความกล้าหาญรูปแบบหนึ่งหลังจากทุกคำชี้แจง หลังจากดราม่าค่อยๆเงียบลง สิ่งที่หลงเหลืออยู่ ไม่ใช่ความโกรธ ไม่ใช่ความเกลียด แต่คือความทรงจำของคนสองคน ความสัมพันธ์ของซีดีกันธีและนาราเทพนุภา เดินทางมาถึงจุดสิ้นสุด อย่างสงบและชัดเจนที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ไม่มีใครแพ้ไม่มีใครชนะ เรื่องนี้ไม่มีฝ่ายถูก และไม่มีฝ่ายผิด มีแค่คนสองคน ที่รักกันจริง แต่เมื่อเวลาผ่านไป การเติบโตทำให้มุมมองความรักไม่เหมือนเดิม และเมื่อความรักต้องแลกกับความอึดอัด ความเหนื่อย หรือการฝืนใจ การเลือกจบอาจเป็นการรักษาความรู้สึกที่ดีที่สุดแล้ว การจากลาที่เต็มไปด้วยความเคารพ ทั้งซีดีและนารา ยืนยันตรงกันว่า พวกเขายังเคารพกันเสมอ ยังหวังดี ยังไม่โกรธ และไม่ต้องการให้ใครนำเรื่องนี้ไปทำร้ายอีกฝ่าย การเลิกกันในครั้งนี้ จึงไม่ใช่จุดจบของความดีงาม แต่คือการเปลี่ยนสถานะ จากคนรักเป็นความทรงจำที่ดี เมื่อโซเชียลไม่ใช่ผู้ตัดสินความรัก เหตุการณ์นี้ทำให้หลายคนได้เรียนรู้ว่าโซเชียลมีเดียอาจเร็วเกินไปในการตัดสินชีวิตของใครบางคน คำพูดเพียงประโยคเดียว อาจถูกขยาย จนกลายเป็นดราม่าใหญ่ ทั้งที่ความจริงอาจไม่ได้รุนแรงขนาดนั้น ความรักไม่สามารถวัดได้จากคำพูดในคลิปสั้นๆ หรือโพสต์ไม่กี่บรรทัด บทเรียนสุดท้ายจากความรักครั้งนี้ เรื่องราวของซีดีและนารา ทิ้งบทเรียนสำคัญไว้ว่า ความรักต้องการ ความชัดเจน การสื่อสารสำคัญกว่าการคาดเดา การเติบโตคนละทาง ไม่ใช่ความล้มเหลว และการจบกันด้วยดี คือวุฒิภาวะของความรัก บางครั้ง การรักใครสักคน ไม่ได้หมายความว่า เราต้องอยู่กับเขาตลอดไป แต่อาจหมายถึง การกล้าเลือกสิ่งที่ดีที่สุด ให้กันในวันที่ไปต่อไม่ได้แล้ว ปิดท้ายถึงคนดูทุกคน ถ้าคุณกำลังอยู่ในความสัมพันธ์ ลองถามตัวเองดูว่า คุณยังมีความสุขไหม คุณยังเป็นตัวเองอยู่หรือเปล่า และคนข้างๆ ยังเดินไปในทิศทางเดียวกับคุณไหม เพราะความรักที่ดี ไม่ใช่ความรักที่ทน แต่คือความรักที่ทำให้ทั้งสองคน เติบโตไปด้วยกัน จบเรื่องราว ซีดีกันธีนาราเทพนุภา ความรักเกือบห้าปี ที่จบลง ด้วยความเข้าใจ ขอบคุณทุกคนที่รับฟังเรื่องราวนี้จนจบ และหวังว่าเรื่องนี้จะเป็นบทเรียน ให้กับความรักของใครหลายๆคน